สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเซลล์โดมธนานะครับผมก็เป็นเซลล์รถยนต์ Honda มือหนึ่งป้ายแดงนะครับซึ่งใครที่มีแผนออกรถยนต์ Honda นะครับติดต่อเซลล์โดมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับโดมจะมาแนะนำนะครับการใช้งานนะครับตัวรถ Honda HRV eHEV เกรดรุ่น E นะครับผมมีรายละเอียดการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับครับเราก็มาดูตัว keyless กันก่อนนะครับจะได้มา สอง ดอกหน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่งรุ่น E นะครับจะมีแค่ล็อกรถปลดล็อกรถ สอง ปุ่มเท่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีตัว ตัว wave key นะครับกุญแจนะครับสามารถไขรถได้แล้วก็ไว้ใช้เข้าเกียร์ว่างได้ ถัดมาครับนอกจากเราจะสามารถกดล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถจากตัวรีโมทได้แล้วนะครับเราสามารถแตะตรงนี้นะครับสามขีดนะครับหนึ่งครั้งนะครับไฟจะกระพริบแล้วก็หูกระจกจะพับก็เป็นการล็อกรถได้แล้วนะครับหรือเช็คที่ประตูด้านหลังนะครับเพื่อดูว่ารถของเราล็อกแล้วหรือยังนะฮะวิธีการปลดล็อกครับถ้าเรามีกุญแจที่ตัวนะทำได้ทั้งประตูคู่หน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาเพียงแค่สอดมือเข้าไปครับสัญญาณไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับดึงเปิดได้เลยนะครับถัดเข้ามาครับตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์แรงดันลมยางนะครับที่ Honda แนะนำไว้ยางหน้าสามสิบสองนะครับยางหลังสามสิบนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่การใช้งานได้เลยนะนะครับเลขตัวถังนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้ลอกลายเลยนะ เบาะนะครับปรับแบบแมนนวลหกทิศทางผู้โดยสารด้านข้างสี่ทิศทางนะครับอันนี้โดมก็จะมีติดคิ้วบันไดสแตนเลสแล้วก็จะมีพรมผ้ายางให้นะ ไฟสองเท้าสีขาวนะครับ แล้วก็จุดนะครับที่เราจะต้องเปิดฝากระโปรงรถนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ถ้าเป็นฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับงัดเข้าหาตัวเช่นเดียวกันครับแบบนี้เลยวิธีเปิดฝากระโปรงหน้าครับให้เราสังเกตจากเห็นมาร์คทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับนำมือสอดเข้าไปตรงๆนะครับจะเจอสลักดันไปทางขวาแล้วก็ยกฝากระโปรงหน้าขึ้นนะครับ อึ๊บ แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จับที่ฉนวนกันความร้อนครับใส่ที่ช่องลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ HRV นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับหรือว่าเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึงสองตัวนะครับจะมีแรงม้ารวมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าแล้วก็แรงบิดสองร้อยห้าสิบสามนิวตันเมตรอัตราสิ้นเปลืองครับ Honda เคลมไว้ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรใช้งานจริงก็บวกลบบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปใช้งานกันนะครับผมน้ำมันเต็มหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้ประมาณเก้าร้อยกิโลถือว่าเยอะมากนะครับพูดง่ายๆว่าเติมน้ำมันแค่เดือนละครั้งเองนะถ้าใครวิ่งแบบไม่ไกลมากนะครับอ่ะจุดถัดมานะครับโดมจะแนะนำในเรื่องของการบำรุงรักษาเบื้องต้นเนาะก็จะดูในเรื่องของของเหลวนะครับจุดแรกนี่เลย กระปุกน้ำมันเบรกนะครับซึ่งจะมีขีด max ขีด min นะครับถ้าน้ำมันเบรกสีเหลืองๆเนี่ยอยู่ต่ำกว่าขีด min ข้างล่างเมื่อไหร่หรือมีสัญลักษณ์ตรงนี้โชว์ที่หน้าจอคนขับก็สามารถนำรถเข้ามาเช็คบริการที่ศูนย์ Honda ที่ใกล้ที่สุดได้เลยเผื่อว่ามีการรั่วซึมนะครับถัดมานะครับตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์เลขเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเลขเครื่องยนต์จริงๆอาจจะอยู่ข้างล่างซึ่งเรามองไม่เห็นอยู่แล้วให้สังเกตจากตรงนี้แทนแล้วก็จะมีสติกเกอร์เลขตัวถังแปะอยู่ตรงนู้นนะครับอ่ะถัดมาครับน้ำมันอ่าเขาเรียกว่าอะไรการวัดน้ำมันเครื่องนะฮะตรงนี้เลย นะครับจุดนี้โดมแนะนำให้จอดรถบนพื้นที่ราบดับเครื่องอย่างน้อย สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เครื่องรถของเราเย็นลงก่อนนะครับแล้วนำกระดาษเช็ดชู่หรือว่าผ้าสะอาดมาด้วยสักผืนหนึ่งนะแล้วก็ดึงก้านนี้ขึ้นมาครับ เช็ดที่ปลายก้านสีส้มหนึ่งครั้งและจุ่มลงไปใหม่ให้สุดเลยดึงขึ้นมารอบที่สองครับเราจะเห็นว่าคราบน้ำมันเนี่ยอยู่ในระหว่างขีดบนหรือขีดล่างซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ต่ำกว่าขีดล่างก็สามารถนำรถเข้าเช็ค Honda ที่ใกล้ที่สุดได้เลยเผื่อว่ามีการรั่วซึมนะฮะถัดมาครับตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำสำรองซึ่งจะมีขีด max ขีด min เหมือนกันถ้าสังเกตดีๆนะขีดจะอ้วนๆหน่อยเป็นน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าน้ำยา coolant นะจะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับซึ่งมีขายตาม service Honda ทั่วไปเลยนะลูกค้าสามารถซื้อเติมได้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนถ่ายครั้งแรกของเขาจะอยู่ที่ สองแสน กิโลหรือ สิบ ปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนระหว่างนี้ก็ถ้ามันหมดสามารถเติมเพิ่มได้เลยนะอันนี้คือหม้อพักน้ำสำรองนะครับถัดมาครับน้ำจืดกระจกตรงนี้ แนะนำเติมเป็นน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มเท่านั้นนะครับไม่แนะนำน้ำบาดาลหรือว่าประปาเพราะว่าจะก่อให้เกิดการอุดตันที่ช่องฉีดได้นะฮะถัดมาตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำนะครับฝาหม้อน้ำตรงนี้เลยเปิดปิดเช็คได้แต่ว่าแนะนำให้ดับเครื่องยนต์ให้เย็นลงก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้เครื่องร้อนเพราะว่าจะมีแรงดันความร้อนนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะฮะถัดมานะครับตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำสำรองเช่นกันใช้น้ำยา coolant เหมือนกันจะมีขีด max ขีด min อยู่ข้างในครับถ้าสังเกตดีๆนะเหมือนกับหม้อนี้เลยนะครับแต่นี้จะหม้อเล็กกว่านะครับเขาจะทำหน้าที่ระบายความร้อนตัว พี ซี ยู การควบคุมการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเวลาจะเปิดเติมเหมือนกันครับรอให้เครื่องยนต์อ่ะขอโทษครับเครื่องรถของเรานะครับเย็นลงก่อนแล้วค่อยเปิดเติมนะ น้ำยาเนี่ยสามารถซื้อจากทาง service Honda ได้ทั่วประเทศนะครับผมการการเปลี่ยนถ่ายของเขาอยู่ที่ สองแสน กิโลหรือ สิบ ปีเช่นกันนะครับถัดมาครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับรับประกันแยกจากคุณภาพรถยนต์ครับจะอยู่ที่ หนึ่ง ปี ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับเงื่อนไขก็จะเป็นไปตามที่บริษัทของแบตกำหนดนะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ทั่วไปก็ยังคงมีอยู่นะแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางระบบไฮบริดรับประกัน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางและคุณภาพตัวรถ standard อยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน โลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อน ทั้งหมดนี้ก็เป็นการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งหรือก่อนออกเดินทางไกลนั่นเองนะฮะวิธีปิดฝากระโปรงครับย้อนขั้นตอนได้เลย เวลาปิดนะครับโดมแนะนำให้เว้นไว้สักหนึ่งฟุตหรือสิบห้าเซนโดยประมาณแล้วปล่อยลงไม่แนะนำให้วางและกดนะครับเดี๋ยวรถเป็นรอย อ่ะแบบนี้ได้เลย ถัดมาครับล้อนะครับสำหรับรุ่น E เป็นขอบ สิบเจ็ด ทูโทนปัดเงาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวยางเนี่ยก็จะรับประกันแยกจากคุณภาพรถยนต์จะอยู่ที่ สองหมื่น อ่าขออภัยครับสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับอันนี้โดมก็จะมีการติดคิ้วกันศาสตร์ให้สี่ชิ้นนะฮะรอบคันเลยเปิดมาด้านข้างครับเราจะพบเราจะพบกับแผ่นเพจที่เป็นเหล็กนะครับจะมีเลขตัวถังอยู่นะ ไฟสองเท้าสีขาวนะติดตั้งกล้องเพิ่มเติมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คิวบันไดสกิลกันศาสตร์กระบะถาดท้ายผมพยางมีให้นะครับ standard ที่ต้องใช้นะครับ อันนี้คือภายในด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวประตูคู่หลังนะฮะเราจะมีตัวสลักตรงนี้ ดันลงนะครับ เป็นการเปิดการใช้งานล็อกป้องกันเด็ก ประตูจะไม่สามารถเปิดจากข้างในได้ครับ ต้องเปิดจากข้างนอกเท่านั้นทำได้ทั้งประตูซ้ายและประตูขวานะครับ ถัดมาครับที่ฝาถังน้ำมันครับ อ่าเวลาเปิดนะครับ เราจะมาห้อยไว้ตรงนี้นะ เด็กปั๊มน่าจะทราบอยู่แล้ว อ่าห้อยไว้ตรงนี้นะครับอ่าเพื่อป้องกันการเปื้อนนะครับที่ตัวรถ เวลาปิดนะครับ ปิดให้มีเสียงแก๊กเพื่อความแน่นครับ สักแก๊กสองแก๊กนะครับ น้ำมันนะครับเติมได้สูงสุดคือ อี ยี่สิบ นะครับเบนซิน pure เติมได้แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้ อี สิบ อี ยี่สิบ เติมได้ ที่เติมไม่ได้จะเป็น อี แปดห้า กับดีเซลแค่นั้นเองนะครับ ถัดมาด้านหลังครับ อันนี้เรามีการติดตั้งเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ standard นะครับ เปิดมาครับด้านหลังตรงนี้จะมีกล้องถอยหลังนะครับ สาม ระดับที่ปรับได้ เปิดขึ้นมาครับ ไฟ สอง ห้องสัมภาระท้าย สอง ดวงติดเป็น แอล อี ดี สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ ถังขยะแล้วก็กระบะถาดท้ายมีมาให้แล้วนะครับอึ๊บ ข้างล่างนะครับ จะมีหัวลากจูงแล้วก็ช่องเก็บของนะครับ เก็บของเปียกเก็บของมีกลิ่นได้นะครับยางอะไหล่ไม่มีนะครับ เพราะว่ารอเขาเรียกว่าอะไรแบตเตอรี่จะอยู่คู่ล้อหลังนะครับ เขาจะให้มาเป็นชุดปะยางฉุกเฉินตรงนี้แทน จะมีปั๊มลมไฟฟ้าแล้วก็น้ำยาปะภายในนะฮะ อ่าหรือถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับ สามารถโทรฉุกเฉิน Honda ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ครับมีเจ้าหน้าที่ standby ให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่าถัดมาเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะฮะ ในเรื่องของการพับบงพับเบาะนะครับตำแหน่งเข็มขัดเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนตรงกลางเนี่ยมันจะมีวิธีปลด ซึ่งส่วนใหญ่ตรงกลางโดมมองว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการปลดก่อน สักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวโดมขออนุญาตเปิดไฟก่อน อ่ะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งไฟแป๊บหนึ่ง ฮึบอ่ะโอเคนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราดูที่ตรงนี้ก่อนจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่ง ช่องอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราสไลด์หัวเข็มขัดหัวเหล็กเนี้ยแล้วก็หย่อนสายครับ แล้วเอาหัวเหล็กเนี้ย จิ้มแนวตั้งตรงนี้ เดี๋ยวมันจะปลดอันนี้ออก อ่าพอเราจิ้มแล้วครับเขาจะปลดไอ้ตัวเล็กนี้ออกนะครับ เราก็ปล่อยให้มันสไลด์ขึ้นไปครับ แล้วก็ดันเก็บเข้าช่องให้เรียบร้อยนะครับ จะมีช่องใหญ่กับช่องเล็ก อึ๊บนะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางนะแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องนะครับที่ดูดอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ เพื่อไประบายความร้อนให้แบตเตอรี่ไฮบริดไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะปล่อยไอร้อนออกมาหรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับดูดอากาศเข้าไปภายในแบตเตอรี่ไม่ให้ overheat ดังนั้นเวลาขนของหรือว่ามีคนนั่งอย่าให้ปิดช่องนี้นะครับ มีแค่ด้านขวาด้านเดียวนะ มีแอร์ตรงกลางมาให้แล้วนะครับสำหรับรุ่น E นี่เลยนะฮะ ช่องชาร์จที่เป็น Type C สองตำแหน่งนะครับ การพับเบาะนะครับ จะแยกเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ สลักอยู่ที่หัวไหล่ครับ งัดเข้าหาตัวเราครับ แล้วก็ผลักลงมาแบบนี้ อ่าอันนี้ฝั่งหกสิบฝั่งนี้ฝั่งสี่สิบจะพับฝั่งไหนก็ได้หรือจะพับพร้อมกันก็ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วก็จะมีการพับอีกวิธีหนึ่งครับเป็นพอโหมดนะครับเราจะเป็นการยกเบาะที่เรานั่งเนี่ยขึ้นมา มันจะมีก้านเหล็กอยู่ด้านด้านใต้ครับให้เราจับก้านเหล็กเนี่ยยกขึ้นมาดันเบาะเข้าไปพับเหล็กลงครับ ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับพับได้ทั้งสองฝั่งเช่นกันครับแยกเป็นหกสิบ สี่สิบเหมือนเดิมนะครับถ้าเราต้องการปลดครับย้อนขั้นตอนได้เลยงัดเหล็กออกมาค่อยๆปล่อยเบาะลง แบบนี้แค่นี้เองครับเรียบร้อยนะอ่ะตรงนี้เป็นล็อกเด็กนะใช้งานดันลงไม่ใช้งานดันขึ้นนะครับแค่นั้นเอง ถัดมาที่คนขับด้านหน้าครับผม แผงควบคุมประตูนะครับพื้นฐานใช้งานเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะครับจะเป็นกระจกออโต้แค่คนขับบานเดียวที่เหลือก็จะเป็นการปรับทิศทางนะครับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้โดมว่าลูกค้าที่ใช้รถยนต์เนี่ยจะทราบกันอยู่แล้วว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยใช้นะครับง่ายๆปรับทิศทางกระจกครับตัว L ก็คือฝั่งซ้ายตัว R คือฝั่งขวาแล้วก็ใช้ตัวกลมๆนะครับปรับขึ้นลงปรับซ้ายขวาได้นะกระจกหูช้างตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นพับไฟฟ้าล็อกรถปลดล็อกรถนะครับอันนี้จะเป็นล็อกกระจกถ้าไฟส้มขึ้นก็คือสามบานนี้จะใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่คนขับบานเดียวนะครับเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถอยเบาะ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับโดมจะรีวิวภายในบ้างนะ นะครับอันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่าเรากดที่ปุ่ม power ตรงนี้หนึ่งครั้ง จะเป็นการติดระบบเครื่องเสียงก่อนกดอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เหยียบเบรกนะติดระบบไฟทั้งหมดแต่รถจะยังไม่ได้สตาร์ทถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ ให้เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม power นะคุณลูกค้าสามารถที่จะกดปุ่ม power แล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม power เพื่อสตาร์ทได้เลยนะไม่ต้องกดหนึ่ง สองแบบที่โดมกดตอนแรกนะ อ่ะแต่ว่าโดมแนะนำให้ฟังเฉยๆนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน โอเคแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวขอแนะนำทีละ step นะครับ เรามาไล่จากตรงนี้ก่อนนะ อ่าตรงนี้นะครับจะมีช่องเก็บของนะครับเก็บเหรียญเก็บแบงค์เก็บอะไรได้หมดเลยแล้วถัดขึ้นมาครับตรงนี้มันจะเป็นระบบนะครับ เอ วี เอ เอส นะครับกดตรงนี้ไฟสีส้มขึ้นนะครับจะปิดการจำลองเสียงเครื่องยนต์นะครับในกรณีที่รถของเราเป็นโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถเราจะเป็นโหมดไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ขับความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ นะครับถ้าแบตเตอรี่เพียงพอเนี่ยขับด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเงียบมากเขาเลยทำระบบนี้ขึ้นมาครับถ้าเปิดอยู่อ่ะมันจะมีการจำลองเสียงเครื่องยนต์เพื่อเตือนคนเดินถนนเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะถัดมานะครับผมปุ่มที่สองนะครับเป็นระบบ อ่า วี เอส เอ นะครับช่วยทรงตัวขณะเข้าโค้งซึ่งเป็น standard อยู่แล้วนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ช่องแอร์ครับสำหรับ HRV จะมีความพิเศษนิดนึงถ้าเราไม่เอาแอร์นะครับด้านฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยตรงนู้นก็มีเห็นไหมนะครับก็สามารถที่จะ หมุนนะมันจะมีปกติมันจะมีปิดกับเปิดใช่ไหมตรงนี้ปิดกับเปิดเนาะเราหมุนขึ้นข้างบนครับแอร์มันจะ flow มาด้านข้างแทนซึ่งมันจะ flow ไปด้านหลังนะครับไม่โดนเราก็ทำให้ด้านหลังเย็นสบายมากกว่าเดิมนะฮะ โอเคนะครับอ่ะตัวเบาะนะครับปรับได้ทั้งหมดหกทิศทางพวงมาลัยปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับจะมีสลักอยู่ด้านล่างตรงนี้งัดเข้าหาตัวเราครับแบบนี้นะแล้วก็โยกขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับเอาตำแหน่งที่เรามองเห็นหน้าจอควบคุมชัดเจนนะครับแล้วก็ดันสลักกลับเข้าไปครับใช้แรงนิดนึงปุ๊บ นะครับ โอเคถัดมาครับที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงนะครับด้านขวาควบคุมตัวระบบ Honda Sensing นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะเพิ่มเสียงลดเสียงครับผมเลื่อนหาคลื่นเพลงนะครับซอสก็เป็นการปรับโหมดนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth นะครับเลื่อนหาตัวเมนูนะครับด้านซ้ายนี่ตรงนี้เลื่อนตรงนี้ปุ่ม Home นะเป็นการกดมาที่หน้าเมนูนะครับซึ่งหน้าจอคนขับจะเป็น ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นดิจิตอลด้านขวาเป็นเข็มไมล์จริงๆนะครับ อ่าแล้วก็มีรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียง Siri นะครับด้านขวาเนี่ยควบคุมระบบ Sensing นะ ตรงนี้เปิดล็อกความเร็วครับจะมีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาสีขาวแต่ระบบยังไม่ได้ทำงานนะครับลูกค้าต้องมีความเร็วรถเกินเจ็ดสิบเขาเรียกมีความเร็วรถเกินสามสิบขึ้นไปแล้วกดบวกหรือกดลบสักปุ่มหนึ่งปุ๊บมันจะมีตัวสีเขียวเด้งและตัวเลขจะขึ้นนะครับเริ่มสมมติเริ่มล็อกที่สามสิบกดบวกค้างไว้มันจะขึ้นทีละสิบหน่วยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบความเร็วก็จะล็อกตามที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับเราก็ปล่อยเท้าจากคันเร่งได้เลยเดี๋ยวรถเขาขับให้นะครับถ้าเราไม่ไว้ใจระบบเรารอแตะเบรกอย่างเดียวเพราะว่าตัวล็อกความเร็วเนี้ยเขาทำงานสัมพันธ์กับเว้นระยะห่างรถคันหน้าแล้วก็มีความตามความเร็วรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเขาจะเพิ่มความเร็วลดความเร็วให้เราอัตโนมัติซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่สบายใจค่อยแตะเบรกอีกทีหนึ่งเพื่อยกเลิกระบบชั่วคราวหรือกด cancel ตรงนี้เพื่อยกเลิกระบบชั่วคราวนะครับปิดเปิดได้จากตรงนี้นะอันนี้ cancel กับเหยียบเบรกเป็นการยกเลิกชั่วคราวแล้วก็ตรงนี้ครับทำงานสัมพันธ์กับตัวล็อกความเร็วถ้าไม่ได้ล็อกความเร็วตัวนี้ไม่ทำงานนะครับก็คือเว้นระยะห่างรถคันข้างหน้ากดวนได้เลยครับมันมีมันจะมีทั้งหมดสี่ขีด นะเราใช้วิธีการกดวนนะครับสี่คือห่างมากสาม สอง หนึ่งคือใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับระยะห่างไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ความเร็วรถคุณลูกค้าด้วยสี่คือห่างที่สุดประมาณสองช่วงคันรถหนึ่งนี่คือใกล้มากประมาณหนึ่งช่วงคันมอเตอร์ไซค์นะ อ่าบอกคร่าวๆนะครับตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีสเปคแบบชัดเจนนะถัดมานะครับตรงนี้ระบบนะครับอ่าเป็นระบบ แอล แคส ถ้าจำไม่ผิด แอล แคส รักษาให้รถอยู่กึ่งกลางเลนกดปุ๊บจะมีสัญลักษณ์สีขาวเด้งขึ้นมาครับสามารถกดปิดกดเปิดได้เลยนะครับ นะระบบจะรักษาให้รถเราอยู่กึ่งกลางเลนนะครับเงื่อนไขก็คือมีความเร็วรถเกินเจ็ดสิบสองขึ้นไปไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบระบบก็จะประคองให้รถเนี่ยอยู่กลางเลนตลอดนะพูดง่ายคือเราไม่ต้องเกร็งข้อมือในการควบคุมก็เขาก็จะประคองให้เราอยู่กลางเลนแค่นั้นเองนะครับโดยมีเส้นแบ่งเลนซ้ายขวาที่ชัดเจนนะครับผมอ่าแล้วก็ใช้ได้เฉพาะทางตรงแล้วก็โค้งเล็กน้อยเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะ sensing เดี๋ยวมีอีกนะครับที่หน้าจอ ถัดมาที่หลังพวงมาลัยนิดนึง มันจะมี paddle selector นะตัวนี้เป็นที่ชะลอความเร็วนะครับ การใช้งานเราจะเริ่มใช้งานจากฝั่งลบนะครับ HRV ทำได้ สี่ ระดับนะครับ ตอนที่เราจังหวะที่เราถอนคันเร่งโดยปกติเราจะเหยียบเบรกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเปลี่ยนจากเหยียบเบรกเป็นกด shift ชะลอความเร็วด้านหลังพวงมาลัยแทนนะ สมมติ เห็นข้างหน้าแล้วว่าติดไฟแดงเราถอนคันเร่งแต่ไกลเลย แล้วก็กดลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รถก็จะอืดขึ้นชะลอขึ้นนะครับ แล้วพอใกล้ถึงท้ายรถคันหน้าเราค่อยแตะเบรกเบาๆเพื่อให้รถหยุดนิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะ save ในเรื่องของค่าเบรกนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟ regen เข้าแบตเตอรี่ไฮบริดได้เยอะขึ้นด้วยนะ ก็จะได้วิ่งไฟฟ้าได้ยาวๆ บวกก็จะเป็นการคืนค่าครับ เรากดลบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกก็จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่เกียร์ D-Dog เกียร์เดินหน้าเนี่ย มันจะ reset เองนะ พอลูกค้ากลับมาเหยียบคันเร่ง เดี๋ยวตัวชะลอความเร็วจะ reset หายออกไปเอง ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ กดใช้งานได้อย่างเดียว แต่ถ้าคุณลูกค้าอยู่ที่เกียร์ B-boy นะครับ เกียร์ B-boy เนี่ยเป็นเกียร์เดินหน้าเหมือนกัน เกียร์เดินหน้าเช่นกัน แต่เขาจะเอาไว้ใช้ในการล็อกการชะลอความเร็ว หน้าที่แค่นั้นเลยนะครับ นะถ้าลูกค้าถามว่าเกียร์ B มีไว้ทำอะไรนะครับ หน้าที่ของเกียร์ B-boy เป็นเกียร์เดินหน้าที่เอาไว้ล็อกการชะลอความเร็ว นั่นหมายความว่า ถอนคันเร่งกดลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วพอกลับมาเหยียบคันเร่งใหม่อัตราเร่งมาปกติ แต่พอเราถอนคันเร่งปุ๊บ ระบบจะชะลอที่ระดับ สี่ ให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกดแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของเกียร์ B-boy แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ โอเค ถัดมาครับ ตัวก้านปัดน้ำฝนนะครับ ใช้งานเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะ ใครใช้เป็นคันแรกก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ดันขึ้น หนึ่ง ครั้งปัด หนึ่ง ครั้งครับ ดันลงมาจะเป็นการปัดต่อเนื่องแบบช้า ดันลงมาจะเป็นการปัดต่อเนื่องแบบเร็วนะครับ ถ้าต้องการฉีดน้ำกระจกหน้าผลักเข้าหาตัวครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ปรับความหน่วงได้นะครับ ว่าเราอยากให้มันหน่วงเร็วหน่วงช้านะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ในในเรื่องของตรงนี้ก้านปัดน้ำฝนด้านหลังเราจะใช้หมุนที่ปลายก้าน off in นะครับ on in คือปัดช้า on คือปัดเร็ว บนกับล่างเป็นการฉีดน้ำกระจกหลังนะครับ เราจะใช้วิธีการหมุนเอานะ ถ้าเป็นกระจกหลัง ตรงนี้นะครับ เพิ่มแสงลดแสงหน้าจอผู้ขับนะครับ ด้านขวานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติเลย แต่เราจะมีระบบ sensing นะครับ เป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ถ้าเราบิดเข้าหาตัวเนี่ย ไฟหน้ามันปิด มันปิดก็จริงนะครับ แต่ว่ามันปิดได้เฉพาะตอนรถจอดนิ่งๆ พอรถวิ่งเนี่ยมันจะไฟติดขึ้นมาใหม่ เพราะว่าเราจะเซตไว้เริ่มต้นที่ auto มันเซตไว้คำว่า off ไม่ได้ ลูกค้าสังเกตไหม off ไม่ได้เห็นไหม อ่ะ ดังนั้นเราเริ่มที่ auto นะครับ auto นะครับ ไฟหน้าจะมีการคำนวณเองก็คืออยู่ในที่มืดไฟหน้าติด อยู่ในที่สว่างเหลือแค่ไฟ daylight นะครับ อ่า ถ้าหมุนออกไปตรงนี้เป็นไฟ daylight นะครับ เป็นไฟเส้นขาวๆแค่นั้นเอง แอล อี ดี ผลักออกอีกนะครับ เป็นไฟหน้าก็จะไฟหน้าค้างเลย ไม่ว่าอยู่ในที่มืดหรือที่สว่างก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบนี้เลยผลักออกครับเป็นไฟสูงแบบนี้ผลักเข้าหาตัวเป็นการส่งสัญญาณไฟนะครับ หลักๆเซตไว้คำว่า auto นะครับ ง่ายสุด โอเค อ่ะถัดมาที่ด้านบนตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะเผื่อลูกค้าสงสัยนะว่ารุ่น E เนี่ยมีไหมนะครับ มีกระจกมีไฟให้ครบ นะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างมีไหม มีไฟมีกระจกครบเหมือนกันนะ โอเค นะตัวนี้เป็นไมค์รับเสียงครับ ถ้าเราต้องการเปิดไฟพร้อมกันก็ได้ หรือเซฟไว้คำว่า door ตรงนี้ก็เป็นการเปิดประตูแล้วไฟติดแบบนี้ เห็นไหม นะครับ แค่นี้เอง หรือจะ off ไว้ก็ได้ เปิดทีละข้างก็ได้นะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้อ่ะถัดมากระจกนะเป็นแบบ manual นะครับผมตัดแบบ manual ก็คือใช้มือเนี่ยแหละครับหักหักเหแสงเองนะครับ พี่กิตพี่กิตพี่กิตครับ พี่กิตพรุ่งนี้มีคิวว่างไหม ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอารถเข้ามาเช็คระบบไฟ
รถออกเราใช่ไหม
ใช่
อาการเป็นไงครับ
อ่าประตูคนขับอะคือลูกค้าด้วยความ ถัดลงมานะครับ จะเป็นในส่วนของ display ตรงกลางนะครับ ซึ่งรุ่น Minor Change รุ่นนี้เขาดีไซน์หน้าจอใหม่ก็คือทำทำเป็นแบบหน้าจอลอยนะครับ ไม่มีตู้ปลาแล้วนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที อ่าเขาเรียกว่าอะไร หน้าจอ Display Advanced Touch ขนาด แปด นิ้ว ก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android ไร้สายได้แล้วนะครับอ่ะเรามาดูที่ปุ่มก่อนนะครับ ปุ่ม Home ปุ่มย้อนกลับนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เปิดปิดเสียงตรงนี้นะกดหนึ่งครั้งจะเป็นการเปิดปิดเสียง แต่ถ้ากดค้างนะครับ หน้าจอดับเสียงดับด้วยนะ ประมาณนี้ มีโหมดวิทยุนะครับ เซตคลื่นช่องโปรดได้ หก ช่องนะครับ เลื่อนไปคลื่นที่ต้องการ แล้วก็กดค้างไว้ตามช่องได้เลย ก็จะเซตตัวเลขไว้ให้นะครับ ยู เอส บี นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ เซตภาพหน้าจอได้นะบลูทูธนะครับ เราต้องจอดรถดึงเบรกมือไฟฟ้าขึ้นแบบนี้ จึงจะเพิ่มโทรศัพท์ในการเชื่อมต่อได้นั่นเอง จับคู่นะครับ เลือกได้เลยว่าจะเชื่อมเป็น Apple CarPlay หรือว่า Web Link แต่ถ้าเป็น Android ก็จะขึ้นเป็น Android Auto หรือว่า Web Link ก็เลือกได้เลยนะครับ เพื่อดู Google Map บนนี้ได้นะ โทรศัพท์ก็ลิงก์กับบลูทูธนะแอปพลิเคชันก็จะลิงก์กับพวกการเชื่อมต่อบลูทูธหรือเสียบสายก็ได้นะครับ ตามสะดวกตั้งค่านะครับ ก็จะมีพวกภาษาบลูทูธลบรายการโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตั้งค่านาฬิกาได้ เดี๋ยวโดมขอตั้งนาฬิกาก่อน อ่ะโอเค มันมี auto ให้นะ ประมาณนี้กล้องถอยหลังนะ ปรับได้ สาม ระดับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะ อ่ะนะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ auto นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอตั้งขออนุญาตตั้งไฟก่อน อ่ะโอเคนะครับ ระบบแอร์แอร์ auto นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ก่อน หรือว่าหนีบไว้ข้างบนได้ไหม เดี๋ยวโดมขออนุญาตปิดไฟก่อน โอเค ใช้ไฟรถแล้วกัน อ่ะอ่ะใช้ไฟรถนะ อ่ะตัวระบบ Air Air Auto นะครับ เปิดปิดแอร์ซ้ายสุดนะครับ ตรงนี้เปิดปิดแอร์นะตรงนี้ตัวหมุนคือพัดลมนะครับ เอ ซี คือความเย็นถ้าเรา off นะครับ มีแต่ลมออกมาไม่มีความเย็นนะครับ ตรงนี้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารถ้าเราปิดสีส้มออกก็คืออากาศข้างนอกจะเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป่าหน้า เป่าหน้า เป่าเท้า เป่าเท้าอย่างเดียวนะครับ เป่าเท้าไล่ฝ้าหน้านะ หมุนตามที่ชอบได้เลย อันนี้ไล่ฝ้าหน้า อันนี้ไล่ฝ้าหลังนะครับ แล้วก็หมุนอุณหภูมิตรงนี้ครับ ถ้าเรากดคำว่า auto เมื่อไหร่นะฮะเขาจะปรับแรงพัดลมเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้ห้องโดยสารเนี้เป็นอุณหภูมิ ยี่สิบสี่จุดห้า องศานะครับ ต่อให้เราหมุนไปอุณหภูมิไหนก็แล้วแต่ auto ไม่หายนะครับ เขาจะปรับที่พัดลม ดังนั้นนะครับให้เราหมุนที่พัดลมนะครับเพื่อที่จะยกเลิก auto แค่นั้นเอง Max Cool ครับผมเป็นอุณหภูมิต่ำสุดแรงลมสูงสุด เพื่อทำให้ห้องโดยสารเนี้ยเย็นฉ่ำได้เลยนะฮะ อ่ะ ถัดลงมาครับจะมีช่องเก็บของนะครับสองช่องสองชั้น ชั้นบนนะฮะอันนี้เขา minor แบบใหม่ก็คือวางโทรศัพท์ได้สอง สองเครื่องเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะข้างล่างก็วางได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็จะมี power outlet นะครับตรงนี้ ซึ่งอันนี้โดมไว้เสียบสายกล้องอยู่นะ power outlet ก็คือเสียบกล้องนี้อยู่นะครับช่องชาร์จจะเป็น Type C หนึ่ง แล้วก็ Type A หนึ่ง นะครับแบบนี้นะพื้นฐานเกียร์ครับ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับแล้วก็เกียร์ B boy ก็อย่างที่โดมบอกไปตอนต้นคือล็อกการชะลอความเร็ว ซึ่งเป็นเกียร์เดินหน้าเหมือนกันไม่มีอะไรเลยนะ ถัดมาครับที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะมีตัวล็อกแก้วให้เป็นสปริงเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยนะครับ Drive Mode นะครับมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ มี Econ Mode นะครับก็คือดันลงมาสุดเลย ดันขึ้นมาอีกจะเป็น Normal Mode ดันขึ้นมาอีกจะเป็น Sport Mode แบบนี้เลยนะ Sport Mode ก็จะกินน้ำมันนิดนึง ฉะนั้นถ้ารถติดๆในเมืองเนี่ยเราใช้ Econ Mode ก็พอแล้วนะครับ ดันขึ้นดันลงตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้นะครับระบบลงทางชันกดปุ๊บ จะมีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ระบบยังไม่ได้ทำงานนะครับเนี่ยขึ้นสามถึงยี่สิบ ระบบจะทำงานตอนที่เราลงทางชันนะครับเราจะเริ่มล็อกที่สามนะครับถ้าเราอยู่บนทางเรียบแล้วลงชันมันจะเริ่มที่ความเร็ว อ่าเขาเรียกอะไรความเร็วล่าสุด หมายถึงว่าลูกค้าวิ่งมาความเร็วสิบและลงทางชันปุ๊บมันก็จะเริ่มล็อกที่สิบเลยนะถ้าเราต้องการลดนะครับให้แตะเบรกเบาๆพอเหลือห้าปุ๊บปล่อยคันปล่อยเบรกออกมันก็จะวิ่งห้านะครับแต่ถ้าเราเพิ่งมาเปิดตอนอยู่ทางชันเลยรถกำลังจะลงเนี่ยเราเพิ่งเปิดระบบนะครับระบบจะเริ่มล็อกความเร็วตั้งแต่สามไม่เกินยี่สิบก็จะช่วยให้เราลงทางชันนะครับได้อย่างปลอดภัยนะ พอลงถึงทางเรียบนะครับระบบจะตรวจจับให้อัตโนมัติตัวนี้มันจะถูกยกเลิกให้ออโต้แล้วพอวิ่งความเร็วเกินหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยมันก็จะถูกปิดตัวอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ ระบบช่วยลงทางลาดชันหรือลงเขาก็ได้นะฮะ ถัดมาครับเบรกมือไฟฟ้านะครับวิธีการปลดมีสองวิธีครับ หนึ่งนะครับให้เราเหยียบเบรกค้างไว้นะครับแล้วกดลงหนึ่งครั้งก็จะปลดถ้าใช้งานนะครับให้เรางัดขึ้นไม่ต้องเหยียบเบรกนะงัดขึ้นได้เลยแบบนี้ไฟแดงก็จะขึ้นนะครับเหยียบเบรกกดลงนะครับใช้งานงัดขึ้นแบบนี้เลยเหยียบเบรกกดลงนะครับถ้าเกิดว่าอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเราสามารถเข้าเกียร์ D นะครับเหยียบคันเร่งเมื่อใดนะครับเบรกมือตรงนี้มันจะถูกปลดให้อัตโนมัติทันทีโดยที่เราไม่ต้องมากดต้องคาดเข็มขัดแค่นั้นเองเข้าคาดเข็มขัดเข้าเกียร์ D เหยียบคันเร่งออกตัวได้เลยจบนะครับ ต่อมาเบรกโฮนะครับอ่าตรงนี้เบรกโฮนะครับตรงนี้มันไม่เปิดให้แล้วเราต้องคาดเข็มขัดก่อน นะครับระบบต้องให้คาดเข็มขัดถ้าไม่คาดเข็มขัดเขาจะไม่เปิดให้ อ่ะโอเคมา เดี๋ยว อึ๊บอ่ะโอเค พอกดเปิดปุ๊บนะครับนี่จะมีสัญลักษณ์สีเขียวเด้งขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมแต่ระบบยังไม่ทำงาน <coughs> ระบบยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย เข้าเกียร์ D เบรกมือปลดแล้วนะครับ แล้วก็เท้าโดมนะครับ จะไม่เหยียบคันเร่ง เอ้ย จะไม่เหยียบเบรกตรงนี้เห็นไหม เบรกมือไม่ได้เข้า เข้าอยู่ที่เกียร์ D เท้าไม่ได้เหยียบเบรก แต่รถไม่ไหลนะครับ ก็คือเขาจะมีตัว A สีเขียวด้านล่างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง ถ้าตัว A ตัวนี้ขึ้นเมื่อใดนะครับ ลูกค้าสามารถปล่อยเท้าจากเบรกได้เลย ก็คือเขาจะทำหน้าที่เบรกไว้ให้เรานะครับ ภายใน สิบ นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ออกตัวหรือว่าเปลี่ยนเกียร์เนี่ย เขาก็จะทำการเข้าเบรกมือไฟฟ้าให้อัตโนมัติ หรือถ้าเราปลดเข็มขัดนิรภัย เขาก็จะเข้าเบรกมือไฟฟ้าให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหน้าที่ของเบรกโฮนะครับ สามารถเปิดปิดจากปุ่มนี้ได้เลย นะครับ ถ้าเราเปิดอยู่นะครับ พอรถถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มันก็จะมีตัว A สีเขียวขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเราเหยียบคันเร่งเมื่อไหร่นะครับ รถก็จะไหลเหมือนเดิม แค่นั้นเองครับ อันนี้คือหน้าที่ของเบรกโฮนะครับ มาที่ดูที่เกียร์ R นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ปรับมุมมองได้สามระดับนะครับ จะมีมุมมุมปกติ มุมกว้าง เอ้า อันนี้มุมกว้างสิ อันนี้มุมกว้าง อันนี้มุมปกติ อันนี้มุมบนมองลงมามุมข้างล่าง เห็นไหม เปิดปิดเส้นได้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค สุดท้ายครับ ในวิธีการเข้าเกียร์ว่างเนี่ย โดมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย บางทีไปจอดรถในที่ที่มันไม่มีช่องจอดจริงๆนะจำเป็นต้องจอดรถซ้อนคันต่างๆนะครับ จอดรถซ้อนคันแล้วเราก็ต้องปลดเกียร์ว่างถูกต้องไหม ซึ่งรถยนต์ทั่วไปอ่ะเขามันดับรถที่เกียร์ N ไม่ได้ต้องดับรถที่เกียร์ P เท่านั้น ดังนั้นนะครับ ก่อนดับรถทุกครั้งให้คุณลูกค้าปลดเบรกมือก่อน สมมตินะ อันนี้อ่ะ เหยียบเบรกกดลงปลดเบรกมือเรียบร้อยให้กด power ดับได้เลยนะครับ เอากุญแจ keyless ตัวเองขึ้นมานะครับ ที่โดมบอกไปตอนแรกกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วดึงตัว wave key ออกมา กดค้างไว้แล้วก็ดึง wave key ออกมานะครับนำ wave key ตรงเนี้ยกุญแจเสียบที่ช่องด้านหน้าเกียร์นะครับ นี่ตรงหน้าเกียร์ตรงนี้ กดค้างไว้นะครับใช้จริงๆมันต้องใช้สองมือนะอันนี้โดมมือไม่ว่างนะครับ กดค้างไว้หนึ่ง หนึ่งมือ เดี๋ยวลองดูก่อนใช้มือเดียวได้ไหม กดค้างไว้แล้วก็กด shift ที่หัวเกียร์นะครับ ดันลงดึงมาที่เกียร์ N เห็นไหมได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยกดค้างไว้แล้วก็กด shift หัวเกียร์ตรงนี้ ดันมาที่เกียร์ N แค่นี้เองครับ การเข้าเกียร์ว่างนะพอขึ้นรถมาครับ ดันไปที่เกียร์ P สตาร์ทรถใช้งานได้ปกติแค่นี้เองครับ ง่ายๆ สบายๆ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการใช้งานตัวรถยนต์ Honda HRV eHEV Grade E นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดรถเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการออกรถใหม่นะครับ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือรถเก่า ทักมาคุยได้เลยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าโดมนะครับ โดมยินดีดูแลบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถใหม่หรือหลังการขายนะครับ ยินดีมากๆเลยนะอ่ะมาดูนี้ช่องเก็บของนะครับอ่ะให้ดูช่องเก็บของก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บไฟตรงนี้ได้นะครับ เก็บของได้ครับได้เยอะอยู่ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้ครับ ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก โอเค ดีไซน์ภายในครับ ประมาณนี้มุมมอง โอเคครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเซลล์โดมธนานะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีแผนออกรถยนต์ Honda เร็วๆนี้นะครับ หรือในอนาคตข้างหน้านะครับ อยากปรึกษาไว้เป็นแนวทางก็ทักมาไว้หลังบ้านได้เลยนะครับ จะปรึกษาเคสไฟแนนซ์นะครับ สปงสเปครถเปรียบเทียบนะครับ ซื้อรถกับโดมโดมยินดีให้คำปรึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ โดมฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ หรือกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถยนต์ Honda ดีๆจากช่องโดมธนานะ วันนี้โดมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้โดมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.